สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำข้าวห่อสาหร่ายนะครับ ส่วนประกอบ มี1แตงนะครับ2ปูอัดนะครับ3ไข่นะครับ4ข้าว5สาหร่าย ไข่กุ้ง กี่อย่างแล้ว1 2 3 4 5 6 7อย่างนะครับ8อย่าง มายองเนสครับ อันนี้คือส่วนประกอบข้างในนะครับแตงเราจะปอกอย่างนี้นะครับ ดูการปอกแตงนะครับ รสสัมผัสครับเราจะให้ได้ หนังมันบ้าง ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ ความยาวของสาหร่ายเนี่ยมันถูกบังคับมาแล้วใช่ไหมครับมันจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากทำแตงที่มันเป๊ะ เราต้องวัด อันนี้คือขั้นตอนในการฝึกนะครับฝึกครั้งแรกมันประมาณนี้นะครับ การทำแตงนะครับ ลงมาตรงนี้เลยครับ การทำแตงนะครับ แบบนี้ครับ ไส้ในนั้นเราจะไม่เอานะครับเพราะว่าไส้ในมันมีน้ำเยอะ แล้วรสชาติจะไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยนิยมนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ใส่ลงไปได้นะครับ แต่เนี้ยเวลาใส่ไปแล้วเก็บไว้ได้ไม่นานนะครับผม แตงไม่ต้องทำใหญ่เกินนะครับไม่ต้องทำเล็กนะครับ เพราะว่าใหญ่เนี่ยรสสัมผัสใช่ไหมข้าว ไข่ปูอัดมันจะมีความนิ่มของมันแต่ว่าถ้าแตงชิ้นใหญ่เกิน รสสัมผัสมันจะไม่ไปด้วยกันนะครับทำประมาณนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรยาวเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะครับไข่หวานครับ ปูอัดนะครับ ต้องปอกเปลือกก่อนนะครับ ปูอัดโอเค ต่อไป ข้าวครับ น้ำสำหรับชุบมือเพื่อไม่ให้ข้าวติดนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ วางข้าวอย่างนี้นะครับ ดูนะครับวางข้าวอย่างนี้ เกลี่ยเข้ามาอย่างนี้นะครับ ที่มาแบบนี้ <coughs> โอเคแบบนี้นะครับไม่ต้องนะครับไม่ต้อง แต่งให้มันเยอะนะครับทำให้มันพอนี้ดีพอดีพอดีแค่นี้ครับไม่ต้องทำไม่ต้องเนียนไม่ต้องอะไรนะครับเพราะมันไม่อร่อยครับเพราะมันจะเหนียวเกิน ความเหนียวเข้าไม่เป็นเม็ดอ่ะไม่โอเคนะครับรสสัมผัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากนั้นนะครับเราใส่ไข่กุ้งไป แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับใส่มากใส่น้อยใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าทำกินเองนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหา ใส่ยังไงก็ได้แต่ถ้าทำขายก็อาจจะนะ ต้นทุนอาจจะสูงนิดนึง ประมาณนี้ครับ ใส่แตงลงไป ใส่ด้านนี้นะครับ แตงลงไป จากนั้นไข่หวานนะครับ โอเค เมนูนี้จะเป็นเมนูที่เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับมันอร่อยมันครบนะครับ เวลาม้วนนะครับ ค่อยๆม้วนนะครับ ถ้าม้วนเร็วไปมันจะไม่แน่นนะครับ อย่างนี้ครับน้ำที่เราเตรียมน้ำสะอาดที่เราเตรียมมานะครับปาดหน่อยนะครับเพื่อที่ให้มันเป็นกาวนะครับ ถ้าไม่อยากตัดทิ้งนะครับแต่งหัวแต่งท้ายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าแต่งหัวแต่งท้ายแล้วมันไม่สวยนะครับ ถ้ามันไม่สวย เนี่ย โอเคนะครับ ถ้ามันไม่สวยก็ตัดออกนะครับ ดูนะครับ พยายามดูให้ดีนะครับรอยต่อเราไว้ข้างล่างนะครับ นี้ครับ ดูนะครับ วัดอย่างนี้ ถ้ากรณีเราจะจัดจานใช่ไหมครับจัดจานขายใช่ไหมครับ มันไม่สวยก็ตัดออก ได้ประมาณนี้ครับโอเค เห็นไหมครับ อันนี้เราจะตัดแปดนะครับ เอามือประคองไว้เฉยๆนะครับอย่าบีบ